กดปุ่มเพื่อเปิดตราสัญลักษณ์ค่ะ
ใช่เป็นแน่นอนแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณธนาธรด้วย ธนาธรก็
กดปุ่มเพื่อเปิดตราสัญลักษณ์ค่ะ ลำดับต่อไปเป็นการแถลงข่าวร่วมของนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย และนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ขอบคุณค่ะ
ไปกันค่ะ ในนามของรัฐบาลไทยและประชาชนไทย ดิฉันขอต้อนรับท่านสอนไซ สีพันดอน นายกรัฐมนตรี สปป.ลาว และคณะในโอกาสเยือนไทยอย่างเป็นทางการ สปป.ลาวเป็นประเทศแรกที่ฉันได้ไปเยือนหลังได้เข้ารับตำแหน่ง และวันนี้ดิฉันและรัฐบาลไทยยินดีที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านนายกสอนไซ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นการฉลองครบรอบ 75 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาวค่ะ เมื่อครู่นี้ท่านนายกสอนไซและดิฉันได้เป็นสักขีพยานการลงนามการแลกเปลี่ยนความตกลงรวม 4 ฉบับ ครอบคลุมความร่วมมือด้านยุติธรรม การขนส่งผู้โดยสารของรถไฟ และการส่งเสริมการค้าการลงทุนของภาคเอกชน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ท่านนายกสอนไซและดิฉันได้คุยกันที่จะเร่งขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างไทยลาวให้เจริญก้าวหน้าไปด้วยกัน และส่งเสริมความกินดีอยู่ดีของประชาชนใน 3 ด้านหลักดังนี้ค่ะ ประการแรกคือการเสริมสร้างให้พื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศมีความมั่นคง ในด้านยาเสพติดเราเห็นพ้องที่จะเพิ่มความเข้มข้นของความร่วมมือ ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติของทั้งสองประเทศ โดยจะสนับสนุนการแลกเปลี่ยนข่าวสาร และขยายผลการสืบสวนสอบสวนของชุดปฏิบัติการ และคณะทำงานด้านร่วมกันด้านยาเสพติดที่เกี่ยวข้อง และส่งเสริมความร่วมมือในระดับท้องถิ่น และระดับหมู่บ้าน นอกจากนี้สองฝ่ายยังเห็นพ้องต้องกันในการสนับสนุนการพัฒนาเลือกทางเลือกเพื่อปลูกพืชทดแทนยาเสพติด ซึ่งไทยได้เริ่มดำเนินการแล้วที่แขวงหัวพันและแขวงบ่อแก้ว สำหรับปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราเห็นพ้องว่าไทยและสปป.ลาว ต้องมีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นและโดยที่ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นปัญหาร่วมกันของภูมิภาคดิฉันยังได้เสนอ ให้ใช้ประโยชน์จากกรอบแม่โขงล้านช้างซึ่งประเทศไทยจะเป็นประธานในปีนี้เพื่อผลักดันความร่วมมืออย่างจริงจังในภูมิภาคอีกด้วยค่ะ ดิฉันชื่นชมรัฐบาลสปป.ลาวที่ดำเนินการปราบปรามกลุ่มอาชญากรรมในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำในช่วงที่ผ่านมาซึ่งฝ่ายไทยพร้อมสนับสนุนสปป.ลาวในการขยายผลการปราบปรามและการสอบสวนเพื่อเอาผิดผู้อยู่เบื้องหลังผ่านศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศของไทย ในด้านของหมอกควัน ข้ามแดน ความร่วมมือของเราเริ่มเห็นผลที่เป็นรูปธรรม จำนวนจุดฮอตสปอตบริเวณชายแดนไทยลาวลดลงอย่างเห็นได้ชัดอย่างไรก็ดีทั้งสองประเทศจะผลักดันให้มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องเช่นการจัดตั้งห้องปฏิบัติการเพื่อติดตามและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันเพิ่มเติมและขยายผลการนำร่องการจัดทำแนวกันไฟลดการเผาคู่ขนานในสองพื้นที่ของทั้งสองประเทศ นอกจากนี้ฝ่ายไทยเสนอเชื่อมโยงฐานข้อมูลหรือว่า Database และระบบเตือนภัยล่วงหน้า Early Warning ของสปป.ลาวเข้ากับระบบ GISTDA ของไทยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาอีกด้วย ในด้านของการแก้ไขปัญหาอุทกภัยดิฉันยินดีที่ระบบโทรมาตรที่ฝ่ายไทยสนับสนุนติดตั้งมีส่วนช่วยในการแจ้งเตือน ระดับน้ำในสปป.ลาวโดยฝ่ายไทยพร้อมที่จะสนับสนุนการติดตั้งระบบโทรมาตรในสปป.ลาวเพิ่มเติมโดยเฉพาะในลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขง และการเชื่อมโยงเครือข่ายโทรมาตรต่างๆเข้าด้วยกันซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพในการ ของการแจ้งระบบแจ้งเตือนของการบริหารจัดการน้ำอีกด้วย ประการที่2คือการสร้างการเจริญเติบโตและความมั่งคั่งร่วมกัน ในการค้าวันนี้เรา เห็นพ้องที่จะบรรลุเป้าหมายการค้าทวิภาคีที่ 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2570 ดิฉันได้ขอบคุณท่านนายกสอนไซที่ได้ช่วยติดตามและอำนวยความสะดวกการขนส่งสินค้าเกษตรของไทยผ่านไปจีน ทั้งการเพิ่มจำนวนขบวนรถไฟขนส่งผลไม้และการเพิ่มช่องตรวจปล่อยสินค้าบริเวณจุดผ่านแดนลาวจีนเพื่อลดความแออัดในช่วงฤดูขนส่งผลไม้อีกด้วย นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังร่วมมือกันในการลดการเผาในอุตสาหกรรมและการเกษตรของทั้งสองประเทศค่ะ ในด้านของการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ดิฉันยินดีที่หลายโครงการมีความคืบหน้าทั้งการเสริมกำลังสะพานมิตรภาพแห่งที่1และการก่อสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่5ที่พร้อมจะเปิดใช้งานในปลายปีนี้ค่ะ ในระยะต่อไป ท่านนายกสอนไซและดิฉันเห็นพ้องต้องกันว่าทั้งสองประเทศจะร่วมกันจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบโลจิสติกส์ร่วมกัน และพร้อมจะสนับสนุนโครงการต่างๆ ที่อยู่ในแผนให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น ได้แก่ โครงการก่อสร้างสะพานรถไฟแห่งใหม่ที่จังหวัดหนองคาย เพื่อให้เริ่มการก่อสร้างได้ภายในปีหน้านี้ และแล้วเสร็จภายในปี 2572 โครงการการเชื่อมต่อรถไฟไทยลาวกับระบบ รถไฟลาวจีน ซึ่งยังเป็น missing link ประมาณ 10 กิโลเมตร เพื่อเพิ่มความสะดวกในการขนส่งของระหว่างทั้งสองประเทศ และการเชื่อมต่อระบบรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ระบบรถไฟลาวจีน ซึ่งดิฉันได้ขอให้มีการประชุม 3 ฝ่ายไทยลาวจีน เพื่อจะหารือในเรื่องของรายละเอียดโดยเร็วนี้ค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังเห็นพ้องต้องกันว่าต้องมี joint venture ระหว่างภาคเอกชนไทยลาว เพื่อบริหารจัดการการขนส่งและโลจิสติกส์ภูมิภาค ซึ่งจะเป็น win-win ให้กับสำหรับทุกฝ่าย โดยบ่ายวันนี้เองจะมีกิจกรรมไทยลาว Business Forum ซึ่งจะเป็นโอกาสให้ภาคเอกชนไทยลาวได้พูดคุยกันถึงความเป็นไปได้ในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ประการที่ 3 คือการสร้างเสริมสายสัมพันธ์พิเศษระดับของประชาชน ไทยและสปป.ลาวมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาอย่างยาวนาน และประชาชนของทั้งสองฝั่งเองก็มีความผูกพันดั่งเครือญาติ ในโอกาสครบรอบ 75 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาว ดิฉันยินดีที่ทั้งสองฝ่ายจะจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองวาระพิเศษตลอดทั้งปี ในวันนี้ดิฉันแจ้งท่านนายกสอนไซว่าไทยพร้อมมอบทุนการศึกษาจำนวนกว่า 75 ทุน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันยาวนานดังกล่าว รวมถึงเป็นการช่วยพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และเยาวชนของสปป.ลาวด้วยค่ะ นอกจากนี้ไทยยังพร้อมสนับสนุนสปป.ลาวอย่างต่อเนื่องในด้านของสาธารณสุข โดยเฉพาะการพัฒนาบุคลากรด้านการแพทย์ และสนับสนุน เซรุ่มแก้พิษงู และด้านการเกษตร โดยผ่านโครงการในพระราชดำริต่างๆ ซึ่งได้ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนลาวมาโดยตลอด ดิฉันและท่านนายกสอนไซยังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์และความร่วมมือในระดับภูมิภาคระหว่างประเทศ โดยดิฉันได้แสดงความยินดีอีกครั้งต่อความสำเร็จของสปป.ลาวในการทำหน้าที่เป็นประธานอาเซียนอย่างดีเยี่ยมเมื่อปีที่แล้ว และไทยพร้อมที่จะร่วมมือกับสปป.ลาวอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในกรอบอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงและกรอบอาเซียน เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ และการแก้ปัญหาของภูมิภาคที่เราจะร่วมเผชิญกันต่อไปค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ไทยและสปป.ลาวเป็นเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์อันแนบชิดและมีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างแยกจากกันไม่ได้ วันนี้ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้หารือกับท่านนายกสอนไซและคณะ เพื่อที่จะติดตามพัฒนาการความร่วมมือของไทยลาวในระยะที่ผ่านมา และกำหนดแนวทางความร่วมมือในระยะต่อไป ในวาระพิเศษที่ทั้งสองประเทศกำลังจะฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตครบรอบ 75 ปี ดิฉันมีความยินดีและความมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับท่านนายกสอนไซในการส่งเสริมให้ประชาชนไทยลาวมีความกินดีอยู่ดีและมีสุข รวมทั้งส่งเสริมความสัมพันธ์ของระหว่างทั้งสองประเทศให้เป็นสายพัวพันที่ยั่งยืนในอีก 75 ปีข้างหน้าต่อไปค่ะ ขอบคุณและสบายดีค่ะ
ສະບາຍດີບັນດາທ່ານ, ພະນະທ່ານ ນາງ ແພທອງທານ ຊິນນະວັດ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທທີ່ນັບຖື, ສະແດງຄວາມຮັກແພງບັນດາທ່ານສື່ມວນຊົນທັງຫຼາຍ. ຂ້າພະເຈົ້າມີຄວາມຮູ້ສຶກປີຕິຍິນດີ ແລະ ຊົມຊື່ນເປັນຢ່າງຍິ່ງ ໃນການເດີນທາງຢ້ຽມຢາມລາຊະອານາຈັກໄທຢ່າງເປັນທາງການໃນຄັ້ງນີ້. ການຢ້ຽມຢາມໃນຄັ້ງນີ້ເປັນຄັ້ງທຳອິດ ພາຍຫຼັງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ດຳລົງຕຳແໜ່ງນາຍົກລັດຖະມົນຕີແຫ່ງ ສປປ ລາວ, ເຊິ່ງໄດ້ຮັບການຕ້ອນຮັບຢ່າງອົບອຸ່ນ ແລະ ເຕັມໄປດ້ວຍໄມຕີຈິດມິດຕະພາບ, ຖານບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງທີ່ດີ, ມີຄວາມຜູກພັນສະໜັບສະໜູນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ໃນດ້ານການເມືອງ, ຄວາມໝັ້ນຄົງ ແລະ ການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ, ກໍຄືການເປັນຄູ່ຮ່ວມຍຸດທະສາດເພື່ອການຈະເລີນເຕີບໂຕ ແລະ ການພັດທະນາແບບຍືນຍົງ. ຂ້າພະເຈົ້າຕີລາຄາສູງຕໍ່ສາຍພົວພັນມິດຕະພາບລາວ-ໄທ ແລະ ໝາກຜົນການພົບປະປຶກສາຫາລືຮ່ວມກັນໃນມື້ນີ້. ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມເປັນເອກະພາບຕໍ່ການຖະແຫຼງຂອງພະນະທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ແພທອງທານ ຊິນນະວັດ ທີ່ໄດ້ກ່າວໄປມາກ່ອນໜ້ານີ້, ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າກໍຂໍມີຄຳເຫັນເພີ່ມຕື່ມບາງຈຸດ. ໜຶ່ງ, ສອງລັດຖະບານເຫັນດີເປັນເອກະພາບຮ່ວມກັນໃນການສືບຕໍ່ສົ່ງເສີມການແລກປ່ຽນ, ການຢ້ຽມຢາມ, ການໄປມາຫາສູ່ເຊິ່ງກັນແລະກັນ ລະຫວ່າງການນຳຂັ້ນສູງຂອງສອງປະເທດ, ກໍຄືລະຫວ່າງທ້ອງຖິ່ນຢ່າງເປັນປົກກະຕິ ເພື່ອປຶກສາຫາລືແລກປ່ຽນຄຳຄິດຄຳເຫັນໃນການເພີ່ມທະວີການພົວພັນ, ການຮ່ວມມືກັນໃນການສະກັດກັ້ນ ແລະ ແກ້ໄຂບັນຫາທີ່ມີຜົນກະທົບຕໍ່ຄວາມໝັ້ນຄົງຂອງສອງປະເທດ. ໃນປີ 2025 ນີ້ເປັນປີທີ່ມີຄວາມໝາຍສຳຄັນ, ເຊິ່ງລັດຖະບານ ແລະ ປະຊາຊົນສອງປະເທດຂອງເຮົາກຳລັງຮ່ວມມືກັນສະເຫຼີມສະຫຼອງ 75 ປີແຫ່ງການສ້າງຕັ້ງສາຍພົວພັນການທູດ ແລະ ມື້ນີ້ເອງກໍໄດ້ມີພິທີເປີດໂຕຕາສັນຍະລັກສະຫຼອງ 75 ປີດັ່ງກ່າວຢ່າງເປັນທາງການ. ສອງ, ສອງຝ່າຍໄດ້ມີຄວາມເປັນເອກະພາບກັນ ເພີ່ມທະວີຄວາມພະຍາຍາມໃນການກຳນົດເສັ້ນຊາຍແດນໃຫ້ມີຄວາມຄືບໜ້າ, ເຊິ່ງຮອດປັດຈຸບັນທັງສອງປະເທດໄດ້ດຳເນີນການສຳຫຼວດປັກຫຼັກໝາຍຊາຍແດນທາງບົກໄດ້ສຳເລັດແລ້ວ 93 ສ່ວນຮ້ອຍ, ຖືວ່າມີຄວາມຄືບໜ້າພໍສົມຄວນ. ສ່ວນທີ່ຍັງຄ້າງ 7 ສ່ວນຮ້ອຍໃນ 14 ບໍລິເວນ, ສອງຝ່າຍຕົກລົງເປັນເອກະພາບກັນ ຮ່ວມມືສືບຕໍ່ດຳເນີນການໃຫ້ສຳເລັດໂດຍໄວ ໂດຍສະເພາະແມ່ນສາມບໍລິເວນທີ່ສອງຝ່າຍໄດ້ເອກະພາບຮ່ວມກັນ, ບໍລິເວນແກ້ງຜາໄດ, ບໍລິເວນພູຜາຕັ້ງຜາບອງ ແລະ ບໍລິເວນສາມບາດ. ສ່ວນຊາຍແດນທາງນ້ຳແມ່ນເອກະພາບຮ່ວມກັນສ້າງແຜນແມ່ບົດ ແລະ ຂໍ້ກຳນົດທາງດ້ານເຕັກນິກ TOA TOR ເພື່ອເປັນບ່ອນອີງໃນການດຳເນີນການສຳຫຼວດ ແລະ ປັກຫຼັກໝາຍຊາຍແດນທາງນ້ຳຕໍ່ໄປ. ສອງລັດຖະບານເປັນເອກະພາບກັນໃນການເພີ່ມທະວີການຮ່ວມມືຢ່າງໃກ້ຊິດໃນການສະກັດກັ້ນ ແລະ ປາບປາມອາຊະຍາກຳຂ້າມຊາດ ເປັນຕົ້ນບັນຫາຢາເສບຕິດ, ການໂຈລະກຳທາງໄຊເບີ ໂດຍການນຳໃຊ້ກົນໄກທີ່ມີໃນທຸກລະດັບ ທັງສູນກາງ ແລະ ທ້ອງຖິ່ນ ເຮັດວຽກຮ່ວມກັນໃນດ້ານຕ່າງໆ, ຕະຫຼອດເຖິງການສະໜັບສະໜູນອຸປະກອນ, ເຄື່ອງມືຈຳເປັນ ແລະ ການແລກປ່ຽນຂໍ້ມູນຂ່າວສານລະຫວ່າງກັນຢ່າງເປັນປົກກະຕິ ແລະ ທັນການ. ສ່ວນບັນຫາໝອກຄວັນຂ້າມຊາຍແດນ, ສອງປະເທດໄດ້ມີການຮ່ວມມືກັນສະເພາະ ແລະ ມີແຜນການປະຕິບັດຮ່ວມກັນສາມຝ່າຍ. ການສະໜອງເຄື່ອງວັດແທກອາກາດຈຳນວນໜຶ່ງ, ລວມທັງການຝຶກອົບຮົມໃຫ້ການຮ່ວມມືກັນກ່ຽວກັບການສະກັດກັ້ນ ແລະ ມອດໄຟປ່າ. ສຳລັບໃນຕໍ່ໜ້າ ຈະສືບຕໍ່ຮ່ວມມືກັນຂະຫຍາຍໄປຍັງພື້ນທີ່ໃນຫຼາຍແຂວງຕ່າງໆຂອງ ສປປ ລາວ ແລະ ບັນດາປະເທດເພື່ອນບ້ານໃກ້ຄຽງ ເຊັ່ນ ມຽນມາ, ກຳປູເຈຍ, ຫວຽດນາມ ແລະ ສປ ຈີນ ຕໍ່ໄປ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ສອດຄ່ອງກັບຖະແຫຼງການວ່າດ້ວຍອາກາດບໍລິສຸດແມ່ນ້ຳຂອງແມ່ນ້ຳລ້ານຊ້າງ ໃນຂອບຮ່ວມມືແມ່ນ້ຳຂອງແມ່ນ້ຳລ້ານຊ້າງ. ອັນທີສາມ, ການຮ່ວມມືດ້ານເສດຖະກິດ, ໂດຍສະເພາະການຮ່ວມມືທາງດ້ານການຄ້າການລົງທຶນ, ສອງລັດຖະບານເຫັນໄດ້ຄວາມຈຳເປັນໃນການສະໜັບສະໜູນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ໃນສະພາບເສດຖະກິດຂອງໂລກມີການເໜັງຕີງ ແລະ ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຢ່າງຫຼີກລ່ຽງບໍ່ໄດ້, ເຊິ່ງສອງຝ່າຍເຫັນດີສ້າງປັດໄຈ ແລະ ເງື່ອນໄຂອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ການລົງທຶນ ແລະ ການຄ້າລະຫວ່າງສອງປະເທດ ແລະ ການເຊື່ອມໂຍງເຊື່ອມຈອດໃຫ້ມີໝາກມີຜົນເປັນຮູບປະທຳຂຶ້ນຕື່ມ, ເປັນຕົ້ນແມ່ນການພັດທະນາເສັ້ນທາງຄົມມະນາຄົມທາງບົກ, ທາງລາງ ເຊັ່ນ ການກໍ່ສ້າງຂົວມິດຕະພາບລາວໄທແຫ່ງທີ 5 ທີ່ຈະສຳເລັດໃນທ້າຍປີ 2025 ໂດຍສະເໜີໃຫ້ ສປ ພັກລັດເປັນປະທານຮ່ວມໃນການເປີດ 4 ຊຶ່ງໄດ້ຮັບຜົນສຳເລັດຢ່າງຈົບງາມ. ທ້າຍສຸດນີ້, ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈນຳພະນະທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ແພທອງທານ ຊິນນະວັດ, ຄະນະລັດຖະບານ ແລະ ເຈົ້າໜ້າທີ່ທີ່ກ່ຽວຂ້ອງຂອງທຸກພາກສ່ວນ ແລະ ປະຊາຊົນຊາວໄທທຸກທົ່ວໜ້າ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ການຕ້ອນຮັບຢ່າງອົບອຸ່ນ ແລະ ສົມກຽດແກ່ພວກຂ້າພະເຈົ້າ ແລະ ຄະນະທີ່ໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມທາງການລາຊະອານາຈັກໄທໃນຄັ້ງນີ້. ອວຍພອນໃຫ້ພະນະທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ, ມີພະລານາໄມສົມບູນ, ມີຄວາມຜາສຸກ, ມີຄວາມຈະເລີນ ແລະ ປະສົບຜົນສຳເລັດໃນໜ້າທີ່ການງານອັນມີກຽດສະຫງ່າຂອງຕົນ. ຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈ.